สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆ ที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วขอหาเสียงหน่อยในวันนี้ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้องคะนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยเนาะนะป้าหมอจะพยายามทำคลิปนะคะ ลงให้เร็วตามปกตินะคะเริ่มที่จะหายยุ่งบ้างแล้วนะคะ พี่น้องค่ะเนาะอ่ายังไงแล้วก็ขอกำลังใจกันค่ะ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์นะคะ พี่น้องค่ะนะ เอส ไอ ห้าหกศูนย์ ซี วี ที เอส เอ็กซ์ นะคะ เอส ไอ ดี ไลน์มาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะคะ เรียนคอร์สออนไลน์นะตอนนี้ป้าหมอวางแล้วนะคะอ่าลงเรียนได้เลยนะคะ พี่น้องค่ะเนาะใครที่มองเห็นนะคะในความสำคัญของไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะ พี่น้องค่ะนะทัก ไอ ดี ไลน์เหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ไพ่ใบแรกนะคะ ดูว่าจะเดินทางนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์เดินทางไปไหนเอ่ยนะคะอ่าแปดมาเอ่อแปดถ้วยแปดถ้วยหมายถึงว่าคิดที่จะเดินทางหรือกำลังวางแผนที่จะเดินทาง แล้วก็เดินทางไกลด้วยนะคะอ่ามีความรู้สึกว่ากังวลหน่อยๆนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะในไพ่แปดถ้วย แล้วก็เดวิลขึ้นนะคะระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยง การเล่นหวยเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันนะคะ หรือทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบนะคะ ผิดกฎหมายงานสีเทาๆ หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ พี่น้องคะระมัดระวังเนาะและก็คิดว่าน่าจะออกเดินทางจริงๆด้วยนะคะ พักผ่อนไปด้วยในตัวหาลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายก็คือ The Fool นะคะ ก็แสดงว่าน่าจะเป็นการที่ออกเดินทางและมีจุดประสงค์สองอย่างก็คือพักผ่อนและก็นะคะหาลูกหาลูกค้านะอย่างนี้นะสามไม้เท้าก็ขึ้นในเรื่องของกิจการการงานนะคะ ขึ้นในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ในส่วนของใครที่ขายของออนไลน์ออฟไลน์ ก็จะมีออเดอร์เข้ามารัวๆนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเนาะเป็นตัวเลขนะก็เรียกว่าเป็นตัวเลขเก่าเนาะที่พี่น้องวันอาทิตย์เคยได้รับโชคลาภชมุนกลับมาค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขแปดหนึ่งสามและก็ศูนย์ค่ะแปดหนึ่งสามศูนย์ค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์นะคะขึ้นนะคะ เด็กถือไม้เท้าก็ยังคงมีไฟมีพลังอยู่นะคะ ในเรื่องของการงานกิจการนะคะ และในวันพรุ่งนี้รอเงินนะคะ มีเม็ดเงินเข้ามานะคะอ่าราชินีเหรียญนะคะ ก็หมายความว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นเอ่อเป็นทองมีโชคมีลาภเข้ามานะคะอ่าโชคดีมีเงินก็มีเงินก้อนโตเข้ามือว่าอย่างนั้นนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ พี่น้องวันจันทร์ในเรื่องของกิจการการงานยังคงแบกภาระหน้าที่นะคะอ่าด้วยความที่นะคะ อ่าก็เรียกว่าเป็นแม่ทัพแม่กองอะนะคะ พี่น้องค่ะนะรวบไม้เท้าไว้เพียงผู้เดียว นั่นหมายความว่าในเรื่องงานเรื่องกิจการ เรื่องของบริวารนะคะ พี่น้องวันจันทร์รับผิดชอบคนเดียวว่างั้นเหนื่อยหน่อยแต่ว่าสำเร็จนะคะ พี่น้องค่ะ และก็ Wheel of Fortune นะคะไพ่โชคดีขึ้น พลิกปาฏิหาริย์จะเกิดโชคดีในเรื่องทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะ พี่น้องคะโชคดีในเรื่องทุนทรัพย์ทรัพย์สินมรดกได้ด้วยนะคะไพ่โชคโชคดีเขาเรียกว่าโชคดีทุกเรื่องขึ้นเนาะในวันพรุ่งนี้อ่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะ เลข หน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งสี่และก็ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งค่ะ พี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหน พี่น้องวันอังคารนะสามเหรียญขึ้นนะ ในวันพรุ่งนี้โชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ มีเงินเข้ามือนะคะ มีเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะ พี่น้องค่ะเนาะอ่าคำพูดของเรานะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะขายของดีนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีนะคะ พี่น้องวันอังคารบางท่านก็อาจจะศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองอบรมคอร์สสั้นๆนะคะนี่อย่างนี้แล้วก็มีอารมณ์เป็นเด็กๆอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้โชคดีในเรื่องการเงินจริง ๆด้วยนะคะ มีเม็ดเงิน เข้ามานะคะและก็นะคะ การเงินเลื่อนเป็น step นะคะ สามารถเก็บเงินได้ทีละเหรียญทีละเหรียญแล้วนะสำหรับพี่น้องวันอังคาร โชคดีในเรื่องการเงินค่ะ ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่มีคนส่งให้มอบให้ค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขสามห้าแล้วก็หนึ่งแปด สามห้าหนึ่งแปดค่ะ พี่น้องวันอังคาร ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันอ้าวขึ้น พระฤาษีมีความรู้สึกว่าปล่อยวางเดินทางสายกลางเข้าใจชีวิตนะคะ และก็มีความห่วงใยคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนี่นะคะ อยู่ด้วยความรักพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ โชคดี มีเรื่องน่ายินดี มีเรื่องฉลองความสำเร็จนะคะ ฉลองมงคลสมรส ฉลองในเรื่องราวดีๆ กับบริวารในวันพรุ่งนี้นะคะ และก็คิดการอะไรนะคะ วางแผนอะไรก็ลงมือทำนะคะ มีสติปัญญาเป็นเลิศนะคะ พี่น้องนะ วางแผนอย่างดีลงมือทำทุกเรื่องประสบความสำเร็จแน่นอน โดยไพ่เทพแห่งเวทมนต์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เอ่อเกิดจากการคำนวณของเรานะคะ หรือเกิดจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะ มีเลขเก้าสาม แล้วก็หกหนึ่ง เก้าสามหกหนึ่งค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกัน อัศวินดาบ เดินทางไปไหนอย่างเร่งด่วนหรือเปล่าคะ นั่นหมายความว่าไปอย่างไม่มีแปลนนะคะ และในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะ พี่น้องคะ เรื่องของอารมณ์นะคะ ตัดสินใจอะไรต้องใช้ข้อมูลและเหตุผลนะคะ ในวันพรุ่งนี้เนาะติดตามติดกับนะคะ ลังเลสงสัย แล้วก็มีเรื่องที่ให้เราเลือก หรือตัดสินใจเลือกนะคะหนึ่งอย่างสองอย่าง ก็อย่างที่บอกนะคะ พี่น้องคะให้พี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดติดดาบทั้งหมดเลยในวันพรุ่งนี้ ให้เราใช้สติปัญญานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ พี่น้องคะในวันพรุ่งนี้นะสติสตินะปัญญาจะเกิด และก็มีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้น หรือมีปัญหาที่รับผิดชอบเอาไว้คนเดียวเนี่ยถ้าไม่ไหวก็ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะ พี่น้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะ พี่น้องค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้ถือว่าทุกเรื่องต้องระมัดระวังค่ะ เลขนำโชคไม่บอกดีกว่าบอกเลขหน้าไพ่นะคะ มีเลขสี่สี่นะคะ และก็สองเจ็ด สี่สี่สองเจ็ดค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีหกดาบหกดาบก็คืออาจจะเดินทางนะคะ เดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการนะคะ เดินทางนะคะ เพื่อที่จะไปหาหมอก็ได้นะคะนี่อย่างนี้นะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เด่นในเรื่องของการงานกิจการนะคะ เด่นในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ และก็เขาบอกว่าอาจจะจบเรื่องราวเรื่องราวเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นการตัดสิน นั่นหมายความว่าถ้าพี่น้องวันพฤหัสบดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเทวดาปอแตรให้ประสบความสำเร็จมีโชคนะคะเข้ามานะคะ นี่นะปลดปล่อยนะคะหรือหรือหมดเคราะห์ก็ได้นะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวหุ้นส่วนนะคะ ดีเยี่ยมเลยสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านเลยค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหกสองแล้วก็สี่ศูนย์หกสองสี่ศูนย์ค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์นะคะอ่าการเงินดีเยี่ยมนะคะการเงินดีเยี่ยมราชาเหรียญนั่นหมายความว่าอ่าเอ่อสามารถควบคุมการเงินได้แล้วนะมีเงินทุนมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินนะคะเอาละนะคะมีนายเขาเรียกว่ามีเป็นผู้ที่ มีกำลังเงินนะคะมีกำลังทรัพย์และในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงเหนื่อยอยู่นะคะยังคงทำงานลุยๆแต่ก็สามารถที่จะจัดการแก้ไขได้นะคะด้วยสติปัญญาของพี่น้องวันศุกร์แล้วก็ในเรื่องการเงินนะคะถ้าเกิดว่ามีภาระมีรายจ่ายหรือมีหนี้สินที่ต้องชำระในวันพรุ่งนี้ก็หาทันนะคะและมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินส่วนเรื่องของการงานกิจการก็เลื่อนเป็นสเต็ปนะคะพี่น้องค่ะนะเออนี่นั่นหมายความว่ามีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ก็ถือว่าเด่นค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขห้าแปดแล้วก็หกแปดค่ะห้าแปดหกแปดค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันเด้อสั้นนะคะเออไพ่โชคดีขึ้นพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหุ้นส่วนที่ดีหรือได้อะไรมาแบบเบิ้ลๆนะคะและก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์รวยนะคะพี่น้องวันเสาร์อุดมสมบูรณ์แล้วนะคะราชินีรวยโชคดีทุกเรื่องนะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักของเราค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งเก้า สองสี่ หนึ่งเก้าสองสี่ ค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ